ฝากกดติดตามช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศ สวัสดีครับ เช้านี้เราจะมาทำการ ช่วยเหลือลูกนกกระจอกเทศกันนะครับผม ก็นกตัวนี้ก็ ครบวันออกแล้วครับผม วันนี้ก็ครบวันที่ 42 น้องก็ดูแล้วก็หน้าตา โอเคครับแข็งแรงดีเลยนะครับผมก็น้องดันตัวออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ยังไม่ช่วยเราก็รอให้มันครบ 42 วันเป๊ะๆเลยครับผม ทีนี้เราก็จะทำการช่วยเหลือนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแกะเปลือกไข่ช่วยน้องเลย เปลือกไข่เราจะไม่ทิ้งนะครับ ทางฟาร์มเราจะเก็บเปลือกไข่ไว้ เพื่อที่จะ ไว้ให้ แม่นกไว้กินต่อนะครับผม นี่ครับ เช็คดูก่อนไข่แดงเข้าหรือเปล่า โอเคไข่แดงเข้านะครับ ทีนี้เราก็จะ แกะออกไปเรื่อยๆเลยนะครับผม
ไม่เข้าเฟรมเลยค่ะ
โอ้ไม่เข้าเฟรมเลย <laughs> แกะไม่เข้าเฟรมเลย นี่ครับ ก็จะเหลือเป็นถุงขาวๆนะครับ นี่ครับฉี่เขาที่เขาฉี่ออกข้างในแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาออกเลยครับผมออกจากถุง เนื้อเยื่อก็จะยังพอมีเลือดอยู่นะครับผม โอเคออกมาแล้วครับ ตรงนี้ครับผม ผู้ช่วยมีกรรไกรไหมผู้ช่วย กรรไกรมาตัดสายสะดือน้องหน่อย นี่ครับ เราจะให้ผู้ช่วยตัดสูงๆเลยตรงนั้นเลยตัดเลยปึ๊บนี่ครับผม แค่นี้นะครับ เราก็จะออกเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องนกเราโอ้โห สวยสมบูรณ์ แล้วทีนี้เราจะ ฉีดยาม่วงกันเชื้อโรคนะครับ แค่นี้ครับ ตรงนี้ครับนี่ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการทำ ช่วยชีวิตน้องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็จะเอาเข้าไปเก็บไว้ในตู้เราเหมือนเดิมนะครับ เอาผู้ช่วยเอา ตะกร้าแดงให้หน่อย โอเค เราจะเอาน้องไว้ ในนี้ก่อนเพราะว่าโอ้ย ถ่ายให้หน่อย เราจะเอาน้องไว้ในตะกร้าสีแดงก่อนให้เป็นตะกร้าพยายามหาตะกร้าที่พอตัวนะครับ นี่ครับ ทำไมต้องเอาไว้ในตะกร้าอย่างนี้ก็กันให้น้องแบบไม่ต้องลุกแล้วก็หงายท้องครับนี่น้องก็จะอยู่แบบนี้เลยก็จะพอดีเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็เอาเข้าตู้ครับผม นี้จะเป็นตู้กกนะครับเราจะควบคุมอุณหภูมิไว้นะครับผม จะคุมอุณหภูมิไว้อยู่ที่36องศาแล้วครับ อ้าวทำไมเป็น35โอเคเซตไว้อยู่ที่36องศาตอนนี้33เดี๋ยวมันจะรันมาถึงที่36องศานะครับผมเพื่อที่จะคุมอุณหภูมินะครับ โอเค JT ฟาร์มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม